ในเรื่องของคุณปารีณา เมื่อกี้มีคนถามเข้ามาเนาะมีคนถามเข้ามา เอรอดอีกบ่ อ่าคุณอ้อมคุณอ้อมถามเข้ามานะครับแล้วก็ นะครับในเรื่องที่คุณเอ๋เนี่ยจะฟ้องนะครับใครที่ นะครับขวาง นะครับในส่วนของ ก่อนหน้านี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้นะครับว่าการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมันทำได้หรือรวมไปถึงนะครับนะการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ต้องผ่านมติความเห็นชอบหรือประชามติจากประชาชนถึงสองรอบมันก็เลยเป็นการ ที่มาของการตีความของฝั่งรัฐบาลกับฝั่งฝ่ายค้านที่ไม่ตรงกัน ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับนะก็ถือว่าการพิจารณา การแก้ไข ในวาระที่หนึ่งและวาระที่สองเนี่ยเป็นอันต้องจบสิ้นหรือตกไป เท่ากับวันนี้ต้องมาเริ่มใหม่ต้องเริ่มทำประชามติต้องขอความคิดเห็นจากประชาชนก่อนว่า ควรจะแก้ไหมเนี่ย ตกลง นะรัฐรัฐรัฐธรรมนูญเนี่ย ฉบับปีหกสิบเนี่ยควรแก้ไหม หรือควรทำใหม่ทั้งฉบับไหม คือต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะพูดกันง่ายๆระยะเวลานะครับนะมากกว่าหกเดือนนะเกือบปีที่ผ่านมาที่มีความพยายามสูงมากๆในการต่อสู้กันมา มีคนติดคุกกัน <laughs> กี่คนต่อกี่คนคุณดู กลับต้องศูนย์เปล่า วันนี้ถ้าใครมีการตั้งป้อมนะครับอย่างที่คนก็บอกเนี่ยมีหนึ่งความคิดเห็นเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าถ้ามีใครขัดขวางในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของ การดื้อดึงให้มีการพิจารณาในวาระที่สามใหม่เนี่ย ต่อเนื่องกันไปไม่ใช่ใหม่ต่อเนื่องเป็นต่อเนื่องจากวาระที่สองวาระที่หนึ่งเรียบร้อยคุณปารีณาบอกว่าจะออกมาฟ้องทุกคนเนี่ยคือผมบอกได้เลยนะครับวันนี้คุณปารีณาไม่มีราคาค่างวดรอปปชอย่างเดียวเลยในการที่จะ พิจารณาความผิดทางด้านจริยธรรมแล้วก็ลงโทษแน่นอนแล้วครับโทษตรงนี้ของคุณปารีณาเนี่ยมันโดนจำคุกแน่นอนนะครับ ประเด็นคือวันนี้เนี่ยค่าของคุณปารีณาคือทำยังไงก็ได้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับทำยังไงก็ได้ให้ประวิตรวงษ์สุวรรณเห็นค่าวันนี้อย่างน้อยเนี่ยนะครับออกมาเนี่ย นะครับ ออกมาเป็นเขาเรียกว่าด่านประการหน้า สร้างผลงานให้กับตัวเองสร้างราคาให้กับตัวเองว่าวันนี้อย่านะ อย่าคิดใคร ริอ่านที่จะนะครับพิจารณาในส่วนตรงนี้ในวาระที่สามอย่าให้ไปถึงตรงนั้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตีความมาแล้ว นะครับอะไรอ่ะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตีความมาแล้วนะครับ ว่า ให้เริ่มใหม่หมดทำประชามติใหม่หมด แล้วจะมาศาลต่อทำไมในวาระที่สาม นะฮะ จะมาศาลต่อทำไมในวาระที่สามหมาเห่า นะครับ เออนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ อืม ดีข้างนอกเขาไหว้เจ้ากันเสียงดัง กัน อื้ออึงทั้งซอยเลย นะครับนะ นั่นแหละครับ คุณปารีณาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ที่จะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเห็นอกเห็นใจ ก็ต้องออกมาสร้างราคาค่างวดเปล่าประกาศหมดอะหน้าไหนก็ไม่เว้นนะจะฟ้องเลยแม้กระทั่งประธานสภาก็จะฟ้องประธานสภาด้วยนะที่ปล่อยให้มีการพิจารณาในวาระที่สามวันนี้ประชาชนเขาไม่พอใจกันหรอกคุณนะว่าเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยโอเค อาจจะมีการเอ่อนะครับเอ่อ เรียกร้องในข้อเรียกร้องต่างๆนานาก็แล้วแต่แหละแต่หนึ่งในสองหรือสองในสามเนี่ยในในสองในสามข้อเรียกร้องเนี่ยคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญสำคัญที่สุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะอย่าปล่อยให้เวลาที่ผ่านมาระยะเวลาที่ต่อสู้กันมาเนี่ยมันสูญเปล่าประเด็นคืออย่างนั้นคือมันมีคนเนี่ยเตะถ่วงคุณเข้าใจไหมถ้าวันนี้เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่ในการที่จะพิจารณาว่าจะแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยใหม่เนี่ยมันต้องส่งนะครับความคิดเห็นกลุ่มก้อนนี้เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจประเด็นคือถ้าเริ่มทำตอนนี้เนี่ยระยะเวลาคุณนะ ทำประชามติประชาชนนะว่าควรที่จะมี รัฐธรรมนูญใหม่ไหมอ่าถ้าเขาบอกว่ามีควรจะมีก็ส่งประชามตินั้นเนี่ยกลับมาว่าโอเคประชาชนเนี่ยเห็นควรว่าจะมี <laughs> ใช้ระยะเวลาต่ำๆคุณดูเป็นแรมเดือนประเด็นพอมีเสร็จปุ๊บอ่ะ แล้วจะ ร่าง รัฐธรรมนูญ ลักษณะรัฐธรรมนูญชุดใหม่ที่ให้ร่างเนี่ยต้องการเป็นแบบไหน ก็ต้องมาผ่านวาระสำคัญอีกในการพิจารณา นะอาจจะมีการตั้งสสรขึ้นมานะครับทำรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จปุ๊บแล้วคุณคิดว่าการตั้งสสรการให้สสรพิจารณาแล้วสุดท้ายได้รัฐธรรมนูญมาใหม่แล้วเนี่ยแล้วต้องส่งรัฐธรรมนูญเนี่ยไปให้ประชาชนเนี่ยนะ ดูอีกทีนึงเขาเรียกว่าประชามติรอบที่สองว่าโอเคไหม แบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องใช่ไหมพอใจกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็ส่งกลับมาอีกคุณคิดว่าสองปีมันจะพอไหมระยะเวลานั่นเท่ากับนะครับเป็นการเตะถ่วง เป็นการเตะถ่วงแน่นอนแล้วครับว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่ระยะเวลาที่ผ่านมาที่ดิ้นรนกันมาเนี่ยเกือบปีเนี่ยการต่อต่อสู้เรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันสูญเปล่าอยู่แล้ว เท่ากับต้องมาเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่เนี่ยเท่ากับเป็นการต่อลมหายใจให้กับรัฐบาลชุดนี้อยู่ครบเทอมซึ่งแน่นอนน่ะตอนนี้แนวโน้มในการที่รัฐบาลลุงตู่อยู่ครบเทอมเนี่ยมันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ผมบอกว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับเราจะต้องมาผ่านบทวิเคราะห์ก่อนว่าแล้วไอ้ที่ยังไม่เต็มร้อยไอ้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร ไอ้ที่อยู่สักประมาณสัก หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะอะไร เพราะประชาชนรวมทั้งหลายๆคนกำลังโฟกัสอยู่ว่าวันนี้เนี่ยไอ้เรือลำใหญ่เนี่ยหรือครม.เนี่ยนะครับนะที่อยู่ในเรือลำใหญ่เนี่ย จะมีนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยร่วมหัวจมท้ายตลอดระยะเวลาจากนะชายฝั่งฝั่งนี้ไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า วันนี้มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ จะอยู่รอดปลอดภัยหรือจะร่วมหัวจมท้ายกับครม.ชุดนี้เนี่ยไปจนสิ้นสุดอายุของรัฐบาลหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เนี่ย มีแต่คนตั้งข้อสังเกตนะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย จากนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณปีกว่าถึงสองปีก็เหลือเวลาประมาณครึ่งทางเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับนะจะโดนกลืนไหม จะโดนประชารัฐกลืนไหมเอาผมถามทุกคนมองกันกลางๆเลยอ่าคุณอภิรัตน์คุณอภิรัตน์ดูซินะคุณคุณตูนดูซิอ่าคุณยอดด้วยอ่าคุณบัวจันทร์ด้วยคุณคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะอยู่รอดไหม นะคุณมนูญคิดว่าอยู่รอดไหมอ่าพี่อ้อมคิดว่าอยู่รอดไหม ประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้เนี่ย วันนี้ขนาดนะรัฐบาลมีอายุประมาณปีกว่าเองเนี่ยโดนกลืนไปขนาดนี้นะ โดนกลืนไปขนาดนี้นะครับถ้าอยู่จนถึงครบเทอมก็คือสี่ปีคุณคิดว่าประชาธิปัตย์จะเหลือที่นั่งสสกี่คน ตอนนี้ประชาธิปัตย์เหลือประมาณสามสิบคนหรือ ถึงหรือเปล่าเหอะสสเนี่ยจำนวนสสที่นั่งเนี่ย นะครับ ถ้าระยะเวลาต่อไปจากนี้ยังขืนนะร่วมหัวจมท้ายนะไปเรือลำเดียวกับพรรคพลังประชารัฐคุณคิดว่าสสที่อยู่นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือปฏิริษีคุณคิดว่ายังจะเหลืออีกกี่คนเอาจริงๆเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีแนวโน้มว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอมเนี่ยก็นี่แหละส่วนนี้แหละถ้าประชาธิปัตย์ดีดออกมาเนี่ยนะครับอ่า แน่นอนฮะ อาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะอยู่ไม่ครบเทอมแน่นอน อาจจะโอเคแหละไม่เหมือนกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวาดฝันไว้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณดูนะครับนะ พรรคประชาธิปัตย์อยู่ในรัฐบาลร่วมกันในรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มีความสุขนะไม่ได้มีความสุขโดนเอารัดเอาเปรียบ นะกลุ่มที่ไม่พอใจนะครับกลุ่มสสที่ไม่พอใจรัฐบาลกลุ่มสสของประชาธิปัตย์ที่เขาไม่พอใจรัฐบาลก็เยอะ ส่วนกลุ่มสสที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับรัฐบาลมีส่วนได้ส่วนเสียในตำแหน่งต่างๆเขาก็ยินดีนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คนที่ไม่พอใจพรรคพลังประชารัฐอย่างเทพไทยเสนพงษ์เห็นไหมยื่นยุบพรรคประชารัฐอย่างเงี้ยกลุ่มเขาก็มีที่ไม่พอใจในการทำงานแบบเนี้ยถือว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบแต่เพียงแต่ว่าการทำงานในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์มันต้องยึดมติของอะไรคณะกรรมาธิการไอ้คณะกรรมการพรรค กรรมการพรรคว่ายังไงก็ขัดไม่ได้ตามนั้นแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าสสประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งเลยเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยกับ นะมติของกรรม กรรมการบริหารพรรค ถ้าเกิดว่า ประชาธิปัตย์ ไม่ไปต่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือ มีการอะไรฮะ เสียงของรัฐบาลเนี่ย ขาด นั่นหมายถึงยังไงฮะ ไม่สามารถที่จะอยู่เป็นรัฐบาลต่อไปได้มันก็เกิดการยุบสภา แต่ทีนี้ประชาชนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า โอ้ยเดี๋ยวมันก็คุยกันรู้เรื่อง เดี๋ยวมันก็เดินไปตบบ่าตบไหล่แล้วก็บอกว่าอยู่ต่อหน่อยเฮ้ออีกนิดเดียวมันก็จะถึงฝั่งแล้ว ได้ จะอะไรกันนักหนาหนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ว่ากันไปจะมีในลักษณะการเจรจาแบบนี้หรือเปล่าเพื่อให้รัฐบาลอยู่ตลอดรอดฝั่งก็ว่ากันไปครับวันนี้เนี่ย แต่ผมบอกเลยถ้าอยู่ร่วมรัฐบาลไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่อยู่ร่วมรัฐบาลในรัฐบาลชุดนี้การทำงานเนี่ยมันเหมือนนะฮะ การทำงานแบบมือใหม่จริงๆการบริหารราชการแผ่นดินแบบมือใหม่จริงๆแบบไม่มีประสบการณ์จริงๆคุณเห็นไหม ทำพลาดไปทำไปแก้ไปทำไปแก้ไปบริหารราชการแผ่นดินแบบนี้จริงๆตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมาทำไปแก้ไปทำไปแก้ไปทำไปแก้ไป ไม่มีนะฮะไม่มีสิ่งที่บ่งบอกเลยว่านี่แหละคือมืออาชีพในการบริหารราชการแผ่นดินในการบริหารนะครับประเทศไม่มีเลยแม้กระทั่งเนี่ยการมาดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีคลังคนใหม่ที่ดูแล้วเหมือนจะเก่งแต่สุดท้ายก็ดูสิประชาชนก็เดือดร้อนไหมการแจกเงินการผ่านแอปนะมันคือการรังแกประชาชนเลยนะคุณการรังแกการข่มเหงจิตใจการข่มเหงนี่คือหมายถึงว่าข่มเหงให้เนี่ยประชาชนต้องรับเงินผ่านแอปอ่ะนึกว่าออกว่าการข่มเหงแบบไม่ให้ประชาชนมีทางเลือกเลยอ่ะคือให้ประชาชนมีทางเลือกเดียวก็คือต้องรับเงินผ่านแอปต้องใช้แบบนี้บางทีมา เจ็ดพัน มันเยอะนะคุณจะเอาไปจ่ายค่าหับค่าห้องนะครับไปจ่ายค่าเช่ารถไปการจ่ายค่าเช่าซื้อรถ จ่ายค่าอะไรค่าขนมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลย เจ็ดพัน เนี่ยต้องรูดสุดชีวิตรูดค่านู่นค่านี่สุดชีวิตนะเสียดายเงินมันเยอะไง มาถูกไหม เจ็ดพัน มั่ง ห้าพัน ห้าพัน มั่งแล้วแต่นะแล้วมันเสียดายจุดตรงนี้แหละประชาชนเขาคิดว่ามันเป็นการข่มเหงประชาชนไม่ให้ประชาชนมีทางเลือก นะซึ่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะครับนะก็ต้องทบทวนบทบาทของตัวเองดีๆนะไม่ใช่คิดแต่โอ้ประโยชน์ของรัฐบาลจะเอาเงินเข้าสู่คลังจะเอาภาษีเข้าสู่ประเทศอย่างเดียวเลยนะ จะเอาให้ได้แหละนะขาดเหลืออะไรยังไงก็ไม่รู้ดูทีครับเห็นไหมมีการแอบอ้างการใช้สิทธิ์นะครับเราคนละครึ่งมีการแอบอ้างการใช้สิทธิ์ต่างๆนานามีแก๊งที่เขาเรียกว่าแก๊งตบสิทธิ์เนี่ยแก๊งตบสิทธิ์เนี่ยนะครับสิทธิ์ที่เยียวยาประชาชนเนี่ยมาเนี่ยไม่ขาดสายแต่รัฐบาลทำอะไรได้มั้งไหมดูนะมากันเป็นแมสเซจที่คุณเป็นผู้โชคดีได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลจำนวนเงิน หนึ่งแสน สองแสน อะไรก็ว่ากันไปข่าวนี้ออกมาเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่รัฐบาลเนี่ยปราบกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนี่แหละ มันเป็นที่มาที่ผมบอกว่าเนี่ยรัฐบาลทำงานพลางแก้พลางทำงานพลางแก้พลาง นะ ความผิดพลาดที่ออกจากนโยบายที่มันผิดพลาดเนี่ยมันทำให้ประชาชนเนี่ยหรือกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมันมันมีช่องทางมันรู้ช่องทางในการเอาเปรียบประชาชนด้วยกันคุณเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนคนจนๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยต้อง ระวังหรอก วันๆเนี่ยใช้เวลาเนี่ยหมดไปกับการทำมาหากินก็หมดวันแล้วจะมานั่งระวังคนโน้นโกงคนนี้โกงได้ยังไงอ่ะถูกป่ะสุดท้ายเนี่ยความนิ่งนอนใจความไว้ใจนะ ในรัฐบาลก็โดนโกงไปสิโดนโกงบางคนเห็นไหมโดนสวมสิทธิ์บ้าง นะ โดนสวมสิทธิ์โดนแก๊งตบทรัพย์มานะตบสิทธิ์จะใช้คำว่าตบทรัพย์แก๊งตบสิทธิ์อย่างเงี้ยมาเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายกับประชาชนอ่ะบางคนเนี่ยเอาสิทธิ์ของเขาไปรูดแทนเขา เห็นไหม บางคนมีสิทธิ์ ไปใช้สิทธิ์ก็เจอร้านค้าโกงราคาปัญหามากมายก่ายกองเนี่ย รัฐบาลแก้ได้ที่ไหนเอาถามจริง